ครับผมก็สำรวจเรียบร้อยครับผมถ่ายต้องถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยครับก็น่ารักมากๆครับเป็นเป็นแบบเอ่อ feel collection ใหม่แล้วก็เป็น Exclusive Collection ของ เฮ วัน ด้วยครับผม
จริงๆเราเป็นคนที่ชอบแค่ไหนกับ
เชิญชวนครับ
art toy
จริงๆ art toy คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดจะพูดแบบตรงๆเลยคือผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมผมได้เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน แต่ว่าหลังๆก็เริ่มก็เริ่มแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆใช่มันเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆเริ่มเพิ่มพูนเริ่มจากตัวเล็กไปพันเปอร์เซ็นต์ไปตัวใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เลยเหมือนพอพองานนี้ติดต่อมาก็เลยอยากอยากอยากจะมาลองดูเหมือนกันว่าแบบน้องๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับผม
บานปลายเหรอ อย่างพอเข้าวงการมาแล้วเราชื่นชอบแบบไหนหรือว่าจะต้องชอบแบบตัว limited หรือชอบเอาใจเลย
เอาเอาตามใจเลยจริงๆ ใช่คือแบบเราอ่ะเราอ่ะก็จะชอบแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆครับผมตอนตอนนี้นะแต่ว่าสส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab กับตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วการ์ตงการ์ตูนอะไรที่เราแบบเคยชอบดูตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
อืมแต่พอเลือกเป็น art toy เนี้ยมันจะยากตรงนี้คือมันจะต้องบางทีมันเป็น limited บ้างนู่นนี่ เราเป็นขนาดนั้นป่ะหรือว่าตัวไหนว่างเราก็เอาตัวนั้น
คือ
เก็บทุกคอลเลกชัน
คือคือถามว่าเก็บขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราเราก็หาพยายามหาตัว secret อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ ซึ่งก็แบบก็มีอยู่หลายตัวแล้วเหมือนกันที่เราแบบหาหาได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มือมือเราขึ้นไหมเวลาเปิดกล่อง
เอ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่า
อุ้ย
อืมไม่เห็นโพสเลย
แต่ว่าแต่ว่ามันมันก็ต้องซื้อแบบ ทั้ง
มันก็ต้องได้อยู่แล้วเปล่า
ทั้งแพ็คไง
ซื้อยกบล็อก
ซื้อซื้อซื้อยกบล็อกมันก็ต้องแบบก็ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลงทุนเหรอ
ใช่มันคือการลงทุนนะ
หมดไปเยอะไหมอะ
เออก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้นับแล้ว แต่ก็ น่าจะน่าจะใช้ได้อยู่ถ้าเกิดเอามารวมๆกัน
ที่จริงเราชอบแบบไหนชอบแบบเป็น figure หรือชอบแบบเป็นห้อยๆหรือเป็นตัวคน
ผมผมจริงๆผมชอบเป็น figure เพราะว่าเราอ่ะเราเราจะชอบเอาไปตั้งคือ
โมเดลเนี่ย
ใช่เราอาจจะมีเหมือนแบบ ตอนนี้ก็ก็จะมีตู้อยู่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นตู้กระจกที่เราซื้อมาใช่ก็จะค่อยๆค่อยๆแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
บานปลายแล้ว
อะไรก็คือตู้เท่ากับจริงจัง
เรื่อยๆอ่ะ ใช่ครับ
ฝาก Pop Art Store หน่อยเร็วถึงวันที่เก้า
ครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับผมที่ River Park ชั้น G ไอคอนสยามครับผมก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมเลยครับผมก็อยากให้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหรือว่าแวะแวะมาแถวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองลองมาดูกันน่ารักดีครับ
พี่ย้อนกลับไปทริปทะเลเป็นไงบ้างกับแก๊งอันธพาลของเรา
โอ้ยสนุกสนุกสนานก็ก็แบบ เหมือนได้ไปพักผ่อนหลังจากที่อยู่กันมานานเลยแบบหลายเดือน เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีเลยหกเออตั้งแต่เดือนหนึ่งเลยครับผมจนจนถึงเดือนหกอะไรเงี้ยก็คือครึ่งปีเลยก็อยู่ก็อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแบบอย่างคาร์โหดอย่างหนักหน่วงอะไรเงี้ยก็ได้แบบพอพอจบปุ๊บก็นัดกันเลย คือจริงๆจริงๆนัดกันตั้งแต่ก่อนจบแล้วฮะว่าแบบเอ้ยเราต้องมีสักทริปต้องมีสักทริปต้องมาเพราะว่าแบบตอนช่วง
เหมือนเรียนจบอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เหมือนเรียนจบแล้ว
เออเป็นทริปเรียนจบแล้วแบบเป็นคือจริงๆอะตอนแรกอะมันเริ่มมาจากว่าพี่นายเป็น feel แบบ เออช่วงนี้เราหุ่นดี เพราะว่าเพราะว่าบนละครเวที
อ๋อหลายรอบแล้วมันโชว์หลายรอบแล้ว
คือบนละครเวทีเราเราถอดเสื้ออยู่แล้วไงอะไรอย่างเงี้ยเราพวกเราก็แบบฟิตกันมาอยู่แล้ว ก็แบบเอองั้นเดี๋ยวเรานัดไปทะเลกันซะหน่อยจะได้แบบอ่ะแต่ปรากฏว่านัดกันไปนัดกันมาคิวกว่าจะได้อะครับเออมันมันมันค่อนข้างนาน
มัน delay ไปอีก
มัน delay ไปแบบเดือนหรือสองเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ มีแบบหายมีหายกันไปบ้าง
เอออย่างหุ่นที่มันคาดหวังมันได้ดังใจไหมหรือว่า
เออ ก็ก็ยังยังมีบุญเก่าเหลืออยู่แต่ว่าแต่แต่ถามว่าแบบเป๊ะเป๊ะถ้าบนเวทีไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นก็เลยแบบอ่ะไปไปที่ว่าเรียกว่าไปแบบไปพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ด้วยความที่เราเป็นแก๊งร่วมทุกข์ร่วมสุขมาเกือบจะครบปีอ่ะ
ครับ
คิดว่าใครเป๊ะสุด
เทศ
อืม
ผมว่าเทศเทศเป๊ะ และแบบและเป๊ะมาตลอดและและและเป๊ะไม่เคยหาย
ก็คือไม่เปลี่ยน
ใช่แล้วแบบเป็นเด็กน้อยที่ตัวใหญ่มากคือแบบตัวแบบคือไหล่มันกว้างมากแล้วมันเป็นหุ่นแบบหุ่นมันบอกว่ามันเป็นนักกีฬาว่ายน้ำสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นก็เป็นหุ่นนักนักกีฬาว่ายน้ำจริงๆแบบ
อ่า อืม
ไหล่แบบ กว้างมากแล้วตัวแบบ
อืม
ตลอดเวลาครับผมซึ่งอันนั้นคือแบบเด็กน้อยเองนะไม่น่าไม่อยากไม่อยากจะเชื่อครับ
อืม อ่าแล้วพี่ไอซ์กับพี่นายล่ะ
ก็พวกเราก็เป็นสายเออเอ๊ะหรือวันนี้เราจะไอติม
อ๋อ
หรือวันนี้เราจะแบบคุกกี้
ปล่อยไหลเหรอ
อ่าไปเรื่อยๆใช่ครับผมเป็นเป็นเป็นแบบ
เออ
ชอบชอบขนมฮะเออ
เออ จริงๆเป็นไงพอมันไปทริปนี้หลายคนตั้งตารอแล้วมันก็มีรูปเสิร์ฟมา
<laughs> ครับ ครับ
ตามที่นายตั้งปณิธานว่า
ใช่มีแล้วมันมันมันต้องมีอยู่แล้วมันมันมันพลาดไม่ได้ซึ่งเพราะเพราะสุดท้ายแบบเราเราไปที่โรงแรมนั้นแล้วก็แบบเฮ้ยเช้านี้ฟิตเนสก่อนไปออกนู่นไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมีแบบปั๊มปั๊มกันอยู่นิดนึงก็ ถือว่าถือว่าเป็นความภาคภูมิใจฮะ
แสดงว่ามันไม่ได้การบังคับแต่ว่ามันจะเป็นฮึกเหิมกันทั้งแก๊งเพื่อที่จะ
ใช่ใช่คือมันเป็นแบบแบบเฮ้ยมาดิเฮ้ยไปไปปะล่ะแบบเป็นเป็น feel แบบผู้ชายแบบบิวบิวกันน่ะแล้วก็แบบเป็น feel แบบเฮ้ยใจดีว่าใจใจกันหน่อยไปไปไปอ่ะแล้วก็เราก็ไปแล้วเราก็ฮึบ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 โอเคถอดเสื้อไปลงลง
ใครบ้าพลังสุด
ลงทะเล ก็ ก็น่าก็น่าจะเทศก็น่าจะเทศอยู่ดี
เทศ
ส่วนไดมอนด์นี่ดูง่วงตลอดเวลา
เทศอยู่ดี ใช่ ได
เขาไปกับเราเลย
ไดมอนด์เน้นนอน
เออ
คือผมงงมากเลยนะว่าแบบบางบางทีอะคือเออห้องเรามันจะเป็นห้องนอนหลายๆห้อง
ประตูทะลุเหรอ
ไม่ไม่มันจะเป็นห้องนอนหลายๆห้องแล้วแล้วตรงกลางมันจะมีเหมือนเป็นห้องนั่งเล่นเป็น
ห้องรับแขก
living room อะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเราก็แบบเล่นกันเฮฮาเปิดเพลงเอ้ยแบบเออสังสรรค์กันเต็มที่ หันมาอีกทีไดมอนด์หลับ
อืม
อยู่ตรงโซฟาแล้วผมแบบ
อืม
แล้วพวกผมรู้สึกว่าพวกเราเสียงดังมากนะแต่ว่าตื่นไหมไม่ไม่ตื่นเลยไม่ไม่มีไม่มีแม้แต่ขยับแล้วมันก็จะนอนเป็นสายนอนเป็นแบบ
อืมแสดงว่าเขามาพักผ่อนจริงๆอืมเป็นไงบ้างพอมันสนิทกันขนาดนี้มันมีโปรเจกต์ต่อเนื่องกันมาหรือว่าอยากไปไหนด้วยกันหรืออะไรเพราะมัน
มาห้อนจริงๆใช่ครับผมส่วน ส่วนพวกเรา ก็ก็ยังก็ก็ยังก็ยังมีไปอย่างอย่างล่าสุดผมผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้กับกับพี่นายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็แบบก็ยังก็ยังไปแบบไปนู่นไปนี่ทำนู่นทำนี่ยังแบบชวนไปเนี่ยอย่างเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็กลับไปฟิตเนสด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบก็ยังอยู่ด้วยกันเมื่อเช้ายังอยู่ประเทศอยู่เลย
เออ
อืม
ใช่แบบเมื่อเมื่อเช้านี้ก็ก็ก็เพิ่งไปงานมาก็เจอเทศเทศก็แบบไป เมื่อไหร่จะกลับกลับเข้าฟิตเนสด้วยกันเพราะว่าแบบผมผมก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยก็อยู่อยู่กับพี่นายด้วยพี่นายก็เพิ่งไปวิ่งมาราธอนไอ้ซิดนีย์มาอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบมีช่วงห่างหายกันไปแป๊บแป๊บหนึ่งสองอาทิตย์แล้วเนี่ยก็จะกลับกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกได้ไหมว่าไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้คือแก๊งคนโสด ดูคิดแป๊บนึงคิด
เรียกได้ไหมใช่
ตอกย้ำเออ
มองอะไรอะนะ
ใช่ใช่กำลังไม่กำลังกำลังกำลังคิด
เออ
ไล่เรียกเหรอ
อยู่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าโสดหมดไหมโสดหมดจริงด้วยใช่
หล่อแล้ว
ใช่
เอาอีกแล้ว
เอาไหนนับใหม่นับใหม่ลองนับใหม่
ไอเข้า อ่ะนับใหม่อ่ะ
ลองนับใหม่
ก็ห้าคนไง
อ่ะโสดหมด
เออจริงเหรอ
บูมนายไอซ์เทศม่อนโสดหมด
เออ
เอ
ใช่
โอ
ใช่
อ้เราเข้าแก๊งไหนแก๊งนั้นโสดหมดเนอะ
ใช่
ไหนอะ
หรือว่า
หรือว่า
หรือมันเป็นที่เราเหรอเนี่ย
เออ
โอ้ my god แย่เลย
เป็นไงบ้างมาพอมันมาอยู่แก๊งชายโสดๆที่แบบว่า
มันก็แบบ
แปลกใหม่มะ
มันก็เอ่อมันก็ไม่ได้แปลกใหม่ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เหมือนแบบเฮลได้เต็มที่ <laughs> ใช่ครับผม
อ๋อไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องมีใครโทรตาม
ใช่ไม่ต้องแบบแบบเราเราสามารถแบบไปได้เต็มที่สามารถทำอะไรได้เต็มที่แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็มันเป็น feel แบบเออแก๊งแก๊งคนที่ กลับมาแบบ เรียกว่าอะไรใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
กลับมารักตัวเองเหรอ
ใช่
หลังจากที่รักคนอื่นมานานเหรอ
มี
ใช่เราก็จะแบบรักตัวเองมากขึ้นเราก็จะแบบเอ้ย ฟิตเนสเฮ้ยหุ่นดีดูดีอะไรอย่างงี้เอ้ยแบบเราต้องแบบ independent อะไรอย่างงี้อ่า
มีคุยไหมว่าทำไมพวกเราถึงโสดกันนะ
โอ้โหแรงกันต่อ
ไม่
นำ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่คือแบบเรายังเรายังไม่เคยคุยกันในคอนใน conversation นะว่านั้นว่าแบบเอ๊ะทำไมถึงถึงกันกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
แล้วมีเอฟบ้างไหมว่าเอ้ยพวกเราก็โสดกันหมดนี่พอมองหน้ากันแล้วอะ
เออ
<coughs> ไม่เคยไม่เคยคิดเองจนจนจนพี่ถามเมื่อกี้แต่ก็เริ่มคิดแล้วหรือว่า
เออ
เอ๊ะ เราเป็นเป็นเป็นเพราะตรูหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่แน่ใจ ครับ
เออแสดงว่าตอนนี้คือโสดกันหมดห้าคนเลย
ใช่ ก็แบบอืม
ดูเหงาเนอะ
เงาเงาแต่ก็มันก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องอยู่ด้วยกันเข้าไว้ <laughs> ใช่ฮะไม่อย่างเอาจริงๆตอนตอนนั้นนะผมอ่ะเคยพูดกับพี่นายเลยว่าแบบพี่นายตอนช่วงที่ละครเวทีอ่ะคือแบบเช้าไปฟิตเนสกลับไปบ้านเอออาบน้ำแล้วไปโรงละครต่ออะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นอย่างนั้นแบบอยู่สองสามเดือนอ่ะแล้วไอ้ก็บอกพี่นายแบบพี่นายเราเจอกัน
วนลูป
มากกว่าเป็นเมียกันอีกนะ จริงๆแบบเราแบบเฮ้ยมันอะไรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยผมผมแบบแบบผมแบบพูดพูดกับพี่นายพี่นายก็แบบเออจริงแล้วก็แบบหัวเราะหัวเราะกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ ถ้าเป็นคนอื่นเขาที่มี moment แล้วนะ
จริงเนี่ยอย่างอย่างล่าสุดผมไม่รู้ว่ายังไงก็ก็เห็นมีคนแบบจับจ้งจับจิ้นอะไรกันผมก็
อืม
เออ ก็ได้แล้วมั้ง <laughs> ตอนเนี้ย คือคือคือหมายถึงอะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้พี่นายยังไงแต่ถ้าเกิดสักยังไงดี
ไม่ล้มเหรอ
นาย
เออไอ
นายไอซ์อย่างเงี้ยเหรอ
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้อะฮะ
หมายถึงว่าถ้าถ้าถ้ายังไงอนาคตถ้ามันแบบ
สักเออยังไงดีห้าสิบ สิเออสักห้าห้าสิบถ้าเกิดยังไม่มีใครเราแบบ
เออ
เราลองแต่งงานกันดูเล่นๆไหม
แสดงว่าการไปออกกำลังกายมันเลยสร้าง moment สร้างเคมีเหรอ
<laughs> สร้างสร้าง moment ได้เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะเราเพราะเรารักกันมาก
แล้วพอพูดพี่นายไปพี่นายว่าไงบ้าง
<laughs> ไม่คือยังไม่เคยพูดแต่ว่าแค่แค่แค่ลองคิดเล่นๆเออแค่ลองคิดเล่นๆ
แค่จินตนาการคิดไปเพราะว่าหลายคนจับจิ้น
ใช่แค่ลองคิดเล่นๆ
ได้ไหมตรงนี้มันก็ได้นะถ้าต้องเล่นวายด้วยกันไง
<laughs> ถ้าต้องได้ไหวกัน โอ้ my god ไม่อยากจะคิดเลย
ไอต้องเป็นนายเอกนะ
ก็ อะไรนะฮะ
พี่นายต้องเป็นพระเอกเราเป็นนายเอก
โอ้ผมต้องไม่รับเหรอ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเป็นนายเอกเป็นนางเอกอ่ะเออ
ก็เป็นรับไงถูกปะ
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เออได้ไหม
ไม่รู้ว่ายังผมยังไม่เคยเลยอะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไงนักแสดงที่เขาเล่นสหเขามาเล่นซีรีส์วายเขาก็แบบ
แต่ว่ามันก็มีคนบอกว่าแบบมันแบบมันแบบเจ็บนิดเดียวมันเจ็บรอบเดียว
ไม่ใช่มัน moment ไงมันได้ moment
อ๋อไม่ได้ moment
มันได้ moment
อ๋ออ๋อ ไม่รู้ว่า
จ้องหน้าพี่นายแล้วมีเคลิ้มไหม
<laughs> ยังไม่มีมันแบบ
ไม่งั้นพี่พี่จะรอภาพเวลาแบบช่วยกันยก
bro
weight
อ่ะต้องลองต้องลองดูต้องลองดูต้องลองดูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าว่ายังไง
เออเออ อ่ะสุดท้ายแล้วพายได้ไหมเรือลำเนี้ยถ้าคนจะจิ้นกันอ่ะ
เอ้ยได้ได้ได้เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่าคอมมงคอมเมนต์อะไรมันมาขนาดนี้แล้วผมก็
เสิร์ฟมาเสิร์ฟมาพวกเนี้ยเขาฟิตเนสมาแล้วมันเสิร์ฟมา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบทำทำคอนเทนต์มาให้แล้วกันเดี๋ยวรอดู
อ๋อพร้อมเสิร์ฟเหรอเอ
<laughs> ไปดูไปดูใน
อ
TikTok ได้อะไรอย่างเงี้ยหลังเพราะว่าล่าสุดก็ไม่ไม่เต้นกับพี่นายก็เต้นกับพี่โอเต้นกับเต้นกับนู่นกับตี้ไปเรื่อยๆฮะใช่
อ๋อเราเคมีสาธารณะเหรอ
ไปไปเรื่อยๆ <laughs> ผมไอซ์พาริสอยู่อยู่ได้กับทุกคนครับ
เออโอเคครับพี่เกิดครับ
<laughs>